จากแคมเปญนะครับปิดหมู่บ้าน สามเดือน เราอยู่ได้นะครับถ้าเกิดมีการท้าทายเกิดขึ้นมาว่า ปิดหมู่บ้านสามเดือนเราอยู่ได้เนี่ยพี่คิดว่าเราอยู่ได้ไหมครับ
พี่คิดว่าตำบลถ้ำของเราน่าจะอยู่ได้นะคะ เพราะว่าเรามีคลังอาหาร ของตำบล เรามีการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร เริ่มต้นที่ผู้นำต้องทำก่อน ก็คือที่บ้านของผู้นำ ตอนนี้ส่วนใหญ่จะมีการปลูกผัก เพิ่มในครัวเรือน แล้วก็จะเชิญชวนประธานกพสมแต่ละหมู่มาร่วมปลูกผัก
ครับ
แล้วก็มาให้ช่วยขยายผลในหมู่บ้านของตนเอง
ครับ
เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร
อ๋อ
ให้กับชุมชน แล้วก็ตอนนี้มีการเชิญชวนให้ครัวเรือนรู้จักการคัดแยกขยะ
อ่า
โดยเราจะแยกเป็นขยะเปียก แล้วก็ขยะแห้ง ขยะแห้งนี้ก็คือสามารถ
ครับ
นำไป ขายหรือไปทำอะไรได้ แต่ขยะเปียกตัวนี้ที่เราทำคือสามารถเอามาเป็นปุ๋ย หมุนเวียนใช้กับผักที่เราปลูกในครัวเรือนได้
นอกจากปลูกผักแล้วที่ก็ยัง มีการเลี้ยงไก่พื้นเมืองด้วยครับตอนนี้
ใช่ค่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นไก่ซิกกี้นะคะ เป็นไก่ นำเข้า พอดีเพื่อนให้มาเลี้ยง มันเป็นไก่สวยงามอะค่ะ พี่ก็เลยลองเอามาเลี้ยงร่วมกับ ไก่พื้นบ้านดู
จากบ้านจี้ก้อยแล้วนะครับซึ่งวันนี้เรามาดูผลิตผลของโครงการนะครับโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับของตำบลถ้ำอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาครับครับซึ่งแปลงตรงนี้นะครับก็เป็น ตั้งใจเป็นสวนทุเรียน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับเราต้องสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารใช่ไหมครับ
ค่ะ ปลูกผสมผสาน
อ่า ปลูกผสมผสานนะครับในสวนทุเรียน
ค่ะ
นะครับซึ่งแต่ว่าได้ข่าวว่าพี่ฟ้าใสที่บ้านนะครับก็
ก็จะปลูกพวกมะเขือ
เป็นต้นพันธุ์นะครับ
พันธุ์ค่ะ
ไว้ขายด้วยแจกจ่ายด้วยแหละครับ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ได้บุญมากเลยนะครับก็เป็นแหล่งต้นทุนต้นทานบุญนะครับที่ว่าจะได้ต่อยอดนะครับให้กับโครงการนี้ให้กับหมู่บ้านได้ขับเคลื่อนใช่ไหมครับเอ๊ะแต่ผมสังเกตเห็นนะครับที่มาเมื่อกี้เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ ตรงจุดปลูกทุเรียนนะครับ
อ
ที่เขาปลูกทุเรียนทำไมมัน
๋อที่ปลูกหลายต้น
ปลูกทำไมปลูกหลายต้นใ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 นกอเดียวกัน
นี่นี่เดี๋ยวเวลานั้นก็ไว้เสริมนี่ สอง อย่างนี้ได้เสริมราก ช่วยมันให้มันมีต้น อันนี้จะใช้เป็นต้น แล้วก็ไว้เสียบยอดทีหลัง นะ ได้
อ๋อครับ
อ๋อเป็นการรวบต้นทุเรียนนะคะ
นั่นแหละมันต้องรวบเพราะมันจะได้มีแรงของมันนะ
เพื่อให้รากมันแข็งแรงแล้วก็มีช่องทางในการหา
สมบูรณ์ ค่ะอาหาร
อาหารได้เยอะทำให้ต้น
ส่งอาหาร
เอ่อของทุเรียนนี้จะอุดมสมบูรณ์กว่า เอ่อต้นที่ปลูกเพียงรากต้นต้นเดียวค่ะ
ในท้ายสุดนี้นะครับผู้ใหญ่ครับผู้ใหญ่เนี่ยครับในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำนะครับผ่านโครงการนะครับเสริมสร้างและพัฒนา ผู้นำการเปลี่ยนแปลงมาแล้วนะครับหลังจากเสร็จสิ้นโครงการนี้ไปผู้ใหญ่คิดว่าเสร็จโครงการนี้แล้วผู้ใหญ่จะมีการต่อยอด โครงการนี้อย่างไรครับในหมู่บ้าน
ผู้ใหญ่ต้องต่อยอดและก็เสริมสร้าง ความมั่นคงทางอาหารให้กับลูกบ้าน
ครับ
แล้วก็จะทำต่อเนื่องอีกต่อไป
ครับก็คือเน้นการสร้างเครือข่าย
ครับ
เป็นเครือข่ายประชาสัมพันธ์ก็เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับ ที่พลังของผู้นำท้องถิ่นและผู้นำสตรีนะครับ ได้ขับเคลื่อนร่วมกันในพื้นที่ตำบลถ้ำอำเภอตะกั่วทุ่งจังหวัดพังงาแห่งนี้ครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ